สวัสดีครับแอ้น อ่อนวรรณะพิณสายฮกจากช่อง aen channel นะครับวันนี้ก็มาทำคลิปการหัดเล่นพิณกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรครับเพราะว่าช่วงนี้ไป หาข้อมูลเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ที่เขามาติดต่อให้รีวิวสินค้าด้วยนะครับก็ เลยไม่มีเวลาที่จะทำคลิปการหัดเล่นพิณนะครับระยะก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้ก็มาหัดเล่นพิณกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่อง aen channel ก็จะมีการรีวิวสินค้านะครับในหลายส่วนแล้วก็การทำคลิปอื่นด้วยนะครับในส่วนของการทำคลิปอื่นก็จะเป็นคลิปที่หลากหลายนะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หลากหลายแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลแล้วก็การพูดคุยกันอยู่นะครับวันนี้มา เจอกันแล้วก็มาหัดเล่นพิณกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาหัดเล่นพิณกันในส่วนของการ เล่นเทคนิคนะครับเทคนิคของ การขยับนิ้วนะครับการขยับนิ้วชี้นะครับ การขยับนิ้วชี้เพื่อให้เล่นนิ้วอื่นเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างนี้ครับ แทนปกติเราจะเล่นช่อง3เนี่ยฮะซอนกับลาก็คือ เราจะวางนิ้วแบบนี้ว่าง่ายๆ ใช่ไหมครับ นี่คือการวางนิ้วนะครับวางนิ้วที่ปกติเราจะวางนิ้วอย่างนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ ผมจะใช้ไม่ใช้นิ้วชี้นะครับจะใช้นิ้วไม่ใช้นิ้วกลางนะครับจะใช้นิ้วชี้ แทนนะครับตรงนี้ครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้นิ้วอื่นๆที่จะมาเล่นโน้ตที่อยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะถ้าเราวางนิ้วชี้ไว้ตรงนี้นะครับไม่ขยับนิ้วมาเนี่ยนิ้วที่อยู่ข้างในนะครับที่อยู่ข้างในนี้จะค่อนข้างจะเล่นลำบาก สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะห่างเกินไปนะครับ มันก็จะเล่นยากนะครับลักษณะอย่างนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็นิ้วอื่นก็เล่นตามปกติครับ มาดูกันครับว่า เล่น มันจะมีแนวทางเล่นแบบไหนบ้างในลายไหนบ้างนะครับมันก็จะมีลักษณะเล่นแบบนี้มันจะมีอยู่หลายลายนะครับลายพื้นฐานที่เพื่อนๆญาติพิณหน้าใหม่ของเรากำลังเล่นอยู่นี่ก็จะมี ในหลายๆลายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงว่ามันมีลายไหนบ้างนะครับที่จะมาเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูลายสีโคตบูรณ์นะรู้สึกจะมี ในลายสีโคตบูรณ์ด้วยครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องการเล่นลายนะครับเป็นเน้นเรื่องเทคนิค ที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับอาจารย์ญาติพี่หน้าใหม่ของเรานะครับก็มาแบ่งปันกันนะครับ ลองดูครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ต้นของลาย สีโคตรบูรณ์ครับ นี่ครับช้าๆครับ นี่ครับเลื่อนมาแล้ว แล้วก็มาเล่นข้างในครับ พอเราเลื่อนนิ้วชี้มาตรงนี้ มันก็จะช่วยผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย2นิ้วนี้นะครับ ให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับช่วยลดความกดดันของ2นิ้วนี้ได้มากเลยนะครับ นะครับ ถ้าเล่นปกติก็เล่นแบบนี้ครับ นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนะครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเป็นการเล่นปกติ นะครับซึ่งมันถ้าเราไม่ได้ซ้อมมาดีอาจจะพลาดตรงจุดนี้ครับ นี่ครับเพราะว่าตรงนี้มันช่องโดเนี่ยจะช่องเล็กกว่าช่องอื่นนะครับจะพลาดได้การเคลื่อนนิ้วมาตรงนี้นิ้วชี้มาตรง จากซอนมาลา นะครับ มันก็จะทำให้ นิ้วสองนิ้วท้ายๆนี้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่นิ้วก้อยก็ตามนะครับเนี่ย นะครับ นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับช้าๆอีกทีนึงครับ เอาใหม่ครับ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่นำมา เป็นตัวอย่างให้ญาติพี่หน้าใหม่ของเราได้เห็นภาพนะครับว่า เล่นอยู่ตรงจุดไหนของลายนะครับจริงๆมันมีเกือบทุกลายเลยนะครับตรงนี้การเดินนิ้วแบบนี้การเดินนิ้วลักษณะนี้แบบนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับมาดูอีกลายหนึ่งนะครับ ลาย ผมว่ามโหรีอีสานน่าจะมีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะมีคุ้นๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะมโหรีอีสานขึ้นยังไง นี่ครับ นี่ครับ นะ ซอนมีซอนลาโดลา ซอนมี นะครับ มีมีซอนลาโดลาซอนมีนะครับ แทนที่จะ ใช้นิ้วชี้ มี ซอนชี้แล้วก็นิ้วกลางแล้วก็ เราใช้ นิ้วชี้อย่างเดียว ก็จะทำให้นิ้วที่ท้ายนะครับที่มาเล่นโน้ตท้ายๆไกลๆทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ก็คือจุดจุดหนึ่งของลาย ที่นำมาเป็นตัวอย่างครับ อันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งในลายมโหรีอีสานนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกลายหนึ่งนะครับ ลายนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับ
ครับจะใช้ลายลมพัดพร้าวนะครับมาดูกันครับว่าวิธีการเดินนิ้วอยู่จุดไหนของลายนี้ครับ
นี่ครับ นะครับเลื่อนเข้ามานะครับ เนี่ย มันก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับเอาใหม่ครับ นิ้วก้อยก็ได้ครับ ใครถนัดนิ้วก้อยก็ใช้นิ้วก้อยนะครับถนัดนิ้วนางก็ใช้นิ้วนางครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่3นะครับสำหรับ การขยับนิ้วประมาณนี้นะครับจริงๆมันมีในอีกหลายๆลายนะครับของลายพิณ แต่ว่าเอาแค่ตรงนี้มาเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพราะว่านึกไม่ออกเหมือนกันครับเวลาเล่นมันจะรู้อยู่นะเวลาเล่นไปมันก็จะเห็นนะหรือว่าเล่นลายลำเพลินทั่วๆไปก็อาจจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าเอาแค่3ตัวอย่างนะครับเพื่อให้ญาติพิณหน้าใหม่ของเราไปสานต่อนะครับไป ลองฝึกลองหัดดูนะครับผมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ครับคงไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับการหัดเล่นพิณในส่วนของเทคนิคนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันนำมาแบ่งปันกันนะครับในส่วนของการเคลื่อนนิ้วนะครับขยับนิ้วชี้มาข้างในเพื่อให้ นิ้วอื่นๆนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นลดแรงกดดันของนิ้วนะครับ ผ่อนคลายในการเล่นนะครับคงจะไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ